น้ำลำไยสูตรหวานน้อย หอมอร่อยนะคะ สูตรต้มเยอะๆแบบนี้ ทำง่ายมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำน้ำลำไยสูตรทำขายนะคะ สูตรหวานน้อยทำง่ายมากๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ ได้น้ำลำไยที่หอมสดชื่นมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มจากเอาลำไยอบแห้งนะคะ ลำไยอบแห้งอย่างดีแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะนำมาล้างฝุ่นผงก่อน เพื่อความมั่นใจก็ล้างให้สะอาดหนึ่งรอบสองรอบก่อนนะคะ กำจัดฝุ่นผงเศษต่างๆที่อาจจะติดอยู่กับเนื้อลำไยนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วนำลำไยที่ได้นะคะ นำลงไปแช่ในน้ำที่เราจะเอาไว้ต้มลำไย เราจะแช่ให้น้ำเขาบานก่อน ก่อนที่จะเอาไปต้ม จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สค่ะ และตอนนี้เนื้อลำไยที่อบแห้งเนี่ย เขาก็นิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ บานแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราถึงค่อยมาเตรียมเปิดแก๊สนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะเพื่อนๆ สักประมาณกลางๆแบบนี้นะคะ วันนี้เจ๊ปานต้มหม้อใหญ่มากเลยค่ะ เราก็เอาวางไว้ที่แก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา ตอนนี้น้ำลำไยนะคะ เขาก็เริ่มเดือดแล้ว ลำไยแบบนี้เป็นลำไยสดที่เขาเอาไปอบแห้ง เมื่อเขาเอ่อเริ่มสุกเนี่ย เขาก็จะเป็นสีเหมือนเนื้อลำไยสดเลยค่ะ น่ากินมาก และน้ำตาลที่เจ๊ปานใส่ลงไปนะคะ ใช้สองตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำตาลทรายแดง เพิ่มความหอมให้น้ำลำไย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ น้ำตาลทราย ผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ ปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความหวานตามชอบแล้ว น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ รอให้น้ำเย็นก่อนค่ะ วิธีบรรจุใส่ขวดนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาตัวลูกลำไยเนี่ยออกมาก่อนนะคะ เราก็จะเอามาใส่ลงไปในขวดแบบนี้ก่อน ลองกะดูนะคะว่าหนึ่งขวดเนี่ยจะได้สักกี่ลูกนะคะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ พอใส่เม็ดลำไยเสร็จแล้วนะคะ เราก็กรอกน้ำลำไยได้เลย ข้อดีของการใส่เม็ดลำไยก่อนก็คือ เราจะได้กะน้ำถูกนะคะว่าตอนนี้เราใส่น้ำได้เลย พอดีขวด ไม่จำเป็นต้องรอให้เม็ดลำไยเนี่ยใส่ทีหลัง เวลาที่ใส่ทีหลังเนี่ยอาจจะทำให้ล้นขวดได้นะคะ เท่านี้ก็หาฝาปิด เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำกินเองนะคะ ก็ใส่เนื้อลำไยจุกๆไปเลย โอ้โห หอมสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ชงง่ายอร่อย ขายก็กำไรดีค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หืม หอมหวานสดชื่นมากๆเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วิธีต้มให้น้ำลำไยหอมอร่อยหวานน้อย สูตรทำง่ายสูตรทำขาย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ